สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์ มะเขือยาวมันของน้องหนวดละ ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ <coughs> ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเห่าฮ่าหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา นี่ เห็นไหม ถ้าเราได้สิ่งดีๆมาแล้ว เราก็ต้องเก็บเอาไว้ แล้วก็ แจกจ่าย เมล็ดพันธุ์ให้กับคนที่ชอบรักการปลูก ซึ่งปัจจุบันนี้เมล็ดพันธุ์ที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีปัญหานะ เราสังเกต หลายๆอย่างของเราที่เราเคยปลูกแบบงามมาตลอดเลย ดินดินเดิม การให้ปุ๋ยก็ให้แบบเดิมๆ แต่ทำไมมันมีการชะงักการเจริญเติบโต ทั้งที่เป็นพืช ที่ปลูกง่ายมากเลย แค่โรยๆก็ขึ้น อย่างเช่นคะน้ากวางตุ้ง แต่ละล็อตแต่ละล็อตที่ส่งมาขายเราบนอีกแล้วบนบน มันมีปัญหามากนะช่วงเนี้ย เดี๋ยวจะเลิกปลูก จะเลิกซื้อแล้ว ไม่กินก็ได้ เดี๋ยวเนี่ย เนี่ย เอาเนี่ย อะไรที่เราปลูกแล้วขยายต่อได้แบบเนี้ย กินแบบนี้ก็ได้ นี่ อย่างเงี้ย เห็นไหม กระเจี๊ยบพันดก อย่างเงี้ยเก็บต่อขยายพันธุ์ได้ ได้ ดี เอ็น เอ แม่ด้วย ของน้องหนวดก็เช่นกันเนี่ย เนี่ย เราขยายต่อได้ แล้วก็ได้กินตลอดด้วย ต้องเก็บเอาไว้อย่างดีแล้วเนี่ย มัมรี่เขาตาเที่ยง แอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่ง ให้ไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น น้องหนวดเขามีเพจเกษตรนอกโรงเรียน มีเพจมัมรี่เขาตาเที่ยงด้วยนะจ๊ะ เข้าไปเถอะได้ความรู้ ได้ความรู้จริงๆ ได้ความฮาด้วย <laughs> ดูแล้วมีความสุข <laughs> เจ้าของช่องฮามากค่ะท่าน ไม่รู้อะลองเข้าไปติดตามแล้วกันเนาะ นี่ก็ของน้องหนวดเช่นกันนะ ที่เราเอา เอาเนี่ยผักขมๆมาใส่ย่อยสลายแล้วนะ เนี่ย เริ่มมีการย่อยสลายแล้วเมล็ดอะไรมาหล่นมาเนี่ยเหมือนกระเจี๊ยบเลย ฮะ เหมือนเมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบเลยฮะ เดี๋ยวรอดู เนี่ยกระเจี๊ยบพันดก ให้ตัดกิ่งมาปักเอ้ยไม่ใช่เออเดี๋ยวกันมีกิ่งที่เราตัดมาทิ่มๆไว้ เนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่ ติดดอกดีจังเลยนะนี่ peanut butter ของน้องหนวดนะจ๊ะอันนี้ก็ peanut butter ของน้องหนวดนะ ติดดอกติดดอกดีจริงๆดอกไม่ค่อยร่วงนะ แต่ทำไมไม่ค่อยติดลูก ตอนนั้นติดไปทีแล้วร่วงไปแล้วดีนะถ่ายทัน ถ่ายเก็บภาพไว้ทันเลย peanut butter เห็นป่ะว่าเขาร่วงหมด เห็นไหมเห็นร่องรอยไหม ร่วงหมดเลย ไม่ใช่ร่วงดิเขาแห้งไป แต่ สังเกตดอกเห็นป่ะ ดอกไม่ค่อยร่วงนะ แต่แห้ง คือติดดอกดีนะแต่แห้งอ่ะ peanut butter น้องหนวดอ่ะ เราก็ไม่รู้ คือให้ปุ๋ยเอ่อฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ไปแล้วนะ เราไม่เคยปลูกไง อาจจะผิดวิธี ดูแลผิดวิธี แต่ก็ไม่เป็นไร ปลูกได้โตมาขนาดนี้ก็ชื่นใจแล้วเนี่ยดูสิดูลำต้นดูสิเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมฮะ หลังบ้านอ่ะ หลังบ้านตอนนี้เราก็ต้อง รอลุ้นว่ามันลงดินน่ะของน้องหนวดเขาจะมีแบบลงดินหลังบ้านต้นหนึ่งใช่ไหม รากอะลงดินไปแล้วถึงจะอยู่ในกระถางก็เถอะ ติดดีนะติดดอกดี มืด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  โอเค อืม ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยๆดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ เป็นไงจะพริกพริก เห็นเพลี้ยไหมเห็นเพลี้ยไหม เห็นเพลี้ยไหมจ๊ะ ไหนเห็นเพลี้ย เพลี้ย นะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อกล้องซื้อ โทรศัพท์ที่มีการซูม แบบจี้เข้าไปแล้วมันยิ่งซูมอ่ะ ซัมซุงน่าสนใจนะที่น้องต้อมเกษตร เกษตรต้อมเกษตรกรขี้เกียจ สี่จุดศูนย์ เนี่ยบอกไว้นะ เราก็ไปค้นหาข้อมูลหลายๆอย่างมาแล้ว เพราะว่าการถ่ายคลิปของเรามันจำเป็นมากเลยที่ เราต้องใช้กล้องที่มันแบบ จี้เข้าไปแล้วซูม คือยิ่งจี้ยิ่งจี้ใกล้จะยิ่งซูมให้เห็นชัดเจนไง เนี่ย เพลี้ยเพลี้ยเพลี้ยลงเนี่ยอย่างเพลี้ยลงแบบเนี้ยเราใช้อะไรรู้ป่ะ เราก็ใช้น้ำหมัก เอ่อ ยาฉุนเหล้าขาวที่เราหมักไว้อ่ะ แล้วก็พืชผักขมๆแล้วก็พริก พริกน้ำหมักพริกกระเทียมอ่ะ พริกแกง เอาไปกรองแล้วมาฉีดพ่น อย่าเผลอนะคนที่ทำ เอ่อพวกเนี่ย พวกทำเกษตร เกษตรปลอดสารเนี่ยเผลอไม่ได้นะเผลอแล้วอดกินนะจ๊ะ ศัตรูพืชนะเยอะ เพราะเราทำแบบเกษตรปลอดสารไง ใช่ไหม ปลูกผักแบบปลอดสารเนี่ยเผลอไม่ได้จริงๆอ่ะ ถ้าเผลอแล้วก็มีปัญหาอ่ะ ข้าวโพดรอบนี้มีปัญหานะ ใบเหลือง เมล็ดพันธุ์อาจจะเก่าเกินหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองดู เพราะว่าเฮียเหลิมให้มานานแล้วอ่ะข้าวโพดหวานเฮียเหลิม หรือจะเป็นที่ดิน คือเราไม่มีโอกาสที่จะรู้ได้เลยว่า เขาเกิดจากอะไรนะบางที คือเราปลูกมานานแต่เราไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่า สาเหตุเขาเกิดจากอะไรคือฟันธงไม่ได้เลย เราจะมาฟันธงว่าไอ้ที่เป็นสีเหลืองใบเหลืองแบบนี้เกิดจากสาเหตุนู่นนี่นี่นั่นเราฟันธงไม่ได้นะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตัวเราเองปลูกกินเอง จะเป็นอะไรจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ สันนิษฐานไม่ได้จริงๆเพราะเราก็ให้ปุ๋ยน้ำหมักใช่ไหม ปุ๋ยน้ำหมักของเราตามปกติอะ น้ำหมัก เศษอาหารน้ำหมักเอ่อข้าวสาร จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักกากกาแฟอะไรแบบเนี้ย ที่เราปลูกมาเราก็ให้เขาตามปกติอะ เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ให้เขาตามปกติ แต่เราก็ไม่รู้สาเหตุบางทีเกิดอะไรขึ้น มันมีหลายปัจจัยมากเลย ดินสภาพอากาศ อันนี้ฝนตกหนักๆช่วงนี้ถ้าเขาเป็นเชื้อราก็ต้องเอาไตรโคเดอร์มามาใส่ ไตรโคเดอร์มาไปหาซื้อได้ตามร้านเกษตรนะ เป็นเชื้อราที่ เขาไปเก็บกิน เชื้อรา หลายๆตัว แต่เขากินแทบจะทุกตัวแต่เขาเป็นเชื้อราดีไง ไตรโคเดอร์มาที่เกษตรกรเขาใช้กันนะ เป็นเชื้อรา ที่มาช่วยรักษาโรคเน่าโคนเน่า สำหรับต้นไม้ที่มีปัญหาเรื่อง เชื้อรา เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นปะ จากที่เขาเคยเหลืองๆเนี่ยยี่หร่าที่เราตัดกิ่งมาปักชำอ่ะถ้าใครจำคลิปได้นะ แล้วเราก็เอาพวกน้ำหมักเนี่ย สาดเข้าไป น้ำหมักมาสาดเข้าไปเขาก็ดูดีขึ้นมา เขียวเชียว เอ้ยโอ้โหดูเงินเงินพิลึกกึกกือนะจ๊ะ พริกหยวกพริกหยวก นี่นี่ อืม พริกหยวก เดือตะมุตะมินะ ตัดกิ่งปักชำไว้นะพวกเนี้ยพืชผักขมๆเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ย อังกาบหนูเนี่ยกิ่งอังกาบหนูเนี่ย เนี่ย เอ่อหนานเฉาเว่ยใส่ๆเข้าไป เนี่ยไปตัดกิ่งกิ่งเล็กกิ่งน้อยติดหมดนะหนานเฉาเว่ยเนี่ย ติดง่ายพวกหนานเฉาเว่ยเนี่ย ติดง่ายมากๆเลยกิ่งเล็กกิ่งน้อย ขนาดเราตัดมาซอยๆซอยๆซอยตัดกิ่งเข้ามาซอยๆแล้วก็มาหมกหมกไว้เขายังโตเฉยเลยอ่ะกิ่งแตกมางอกมา ดูดู ดู มะเขือคางกบ ติดดอกออกผลมาเรื่อยๆนะ ให้เรากินบ่อยๆนะมะเขือคางกบ หม่องเนี่ยโหแน่นไปด้วยอะไรเนี่ยมีผักเป็ด ผักเป็ดผักชีลาว ยี่หร่า นี่จะแย่แล้วเนี่ยสงสัยมันรอดเนี่ย miracle เนี่ย miracle หรือต้นมหัศจรรย์ miracle ที่เวลากินเมล็ดเขาสีแดงๆกินเข้าไปก็จะมีสารเคลือบลิ้นน่ะสารไกลโคโปรตีนเคลือบไว้เวลากินอะไรที่มันเปรี้ยวๆมันจะเปลี่ยน รสชาติ จากเปรี้ยวเป็นหวานน่ะ กินมะนาวเข้าไปยังหวานเลยอ่ะมะนาวอ่ะส้มจี๊ดอะไรเงี้ยแปลกดีเขาถึงได้เรียกว่า miracle มหัศจรรย์ต้นมหัศจรรย์ ผักเป็ดนี่งามดีจริงๆ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆก็ต้องคอย ดูคอยสังเกตต้นไม้พืชผักของเราเด้อ มัน จำเป็นต้องดูแลไม่งั้นก็อดกินเมล็ดพันธุ์ที่ไหนที่มันแข็งแรง เราก็เก็บไว้ขยายต่อนะ เก็บไว้กินนะ เพราะเราพึ่งพา เมล็ดพันธุ์ที่ซื้อจาก อืม ซื้อจากนายทุนใหญ่ๆไม่ค่อยได้แล้ว เขาอาจจะคัดเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงส่ง ให้กับเกษตรกรเพื่อการพาณิชย์เพื่อการส่งออกเนาะ เพราะมันผลประโยชน์ต่างตอบแทน แต่คนที่จะซื้อมาปลูกเนี่ย เขาอาจจะคัดแบบเมล็ดพันธุ์ที่มันด้อยคุณภาพมา ผักชีนี่เห็นชัดเจนมากเลย ผักชีนะ ผักชี แล้วตอนนี้เริ่มมีหลายเมล็ดพันธุ์นะที่ปลูกแล้วมีปัญหานะ บอกแล้วว่าเราปลูกต้นไม้มาตั้งแต่ปีห้าห้านะ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มสังเกตเมล็ดพันธุ์แล้วล่ะ คนที่ปลูกผักกินเองตอนนี้ให้สังเกตดูได้เลยเมล็ดพันธุ์ที่เอามา แต่ละล็อตแต่ละล็อตนะ บางล็อตอาจจะใส่คัดเมล็ดพันธุ์ดีๆมาปนมาด้วย บางล็อตอาจจะเป็นแบบเมล็ดพันธุ์ที่แบบด้อยมันทั้งซองอะโรยไปแล้วไม่ขึ้นเลย หมดซองก็ยังไม่ขึ้น จมจมครับจม <laughs> จมเรื่องเมล็ดพันธุ์ <laughs> บ่นไปเรื่อย บ่นไปเรื่อยเปื่อยสำหรับคนปลูกผักแล้วปลูกอะไรมันไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นไม่งอกทั้งที่เราดูแลของเราตามปกติอะ ใช่ไหม เอ๊ะมันก็ดูแลตามปกติทำไมระยะหลังๆนี่ ทำไมเมล็ดพันธุ์มันมีปัญหาบางทีปลูกขึ้นมาหน่อยเดียวชะงักการเจริญเติบโตซะงั้น เออ ดูนี่ เนี่ยอย่างเงี้ย เราปลูกของเราตามปกติ ดูแลตามปกติ อืม ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดินถูกไอฝน จากบ้านนามาดอนสิเป็นจังใดหนอป่านนี้ ฝนย้อยลงมาท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจี หน่อไม้ไผ่ผักติ้วกุดจีหอดมือนี้ไผสิสนใจ หน่อแนวอีสานมาหางานในเมืองหลวง เสียงโชคเดินตามดวงมันแมงระงำทิ่มตำแสงไฟ บางก็โชคดีมีงานทำได้เงินกลับไป บางคนสู้จนแพ้พ่ายเมื่อบ่ได้อยู่ไม่มีหวัง คือภาพที่เห็น พอละเลิกจบ ทำงานทำการก่อน แค่นี้นะ